หลุด All New Mercedes-Benz C-Class W206 รถว่าที่ขวัญใจเศรษฐี Gen Z ทิศทางการพัฒนาการของรถยนต์ Mercedes-Benz ยุคนี้ เริ่มจะขยับปรับเปลี่ยนมากขึ้น โดยเฉพาะการออกแบบภายในห้องโดยสารที่จะต้องมีความหรูหราคลาสสิก แต่ก็ล้ำสมัยตามเทคโนโลยีที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ล่าสุดนะฮะ เราก็มีภาพหลุดของ All New Mercedes-Benz C-Class รหัสตัวถัง W206 มาให้รับชมกัน ดีไซน์ภายนอกจะเพิ่มความหนาบึกบึนของเส้นสายเสาหลังคารอบด้านให้ดูหนากว่าเดิมพอสมควร ปรับสัดส่วนบั้นท้ายให้ดูอวบอิ่มอึบอันมากยิ่งขึ้น พร้อมกับพยายามออกแบบเสา C ให้ดูคล้ายรถยนต์แบบ Coupe Sedan ตามสมัยนิยม และรูปแบบตัวถังในลักษณะนี้จะเป็นรูปแบบที่ผู้คนเจเนอเรชันใหม่ เริ่มชื่นชอบแทนที่รถยนต์ทรงซีดานมาตรฐานเดิมๆ ที่เห็นชินตามานานกว่า 40 ปีแล้ว การออกแบบ All New C-Class โฉมใหม่ ถือเป็นอะไรที่น่าสงสัยไม่ใช่น้อยเลย เพราะถึงแม้มันมีทิศทางการออกแบบของเบนซ์ที่ชัดเจนออกมามากก็คือดูเรียบๆ clean ๆมากขึ้น แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะพยายามสร้างเส้นสายของหน้าตาให้แปลกแตกต่างจาก A-Class ซีดานและ S-Class ซีดานโฉมใหม่พอสมควร ได้แก่ ความแตกต่างของเส้นสายของขอบไฟหน้าและขนาด มิติของกระจังหน้าที่แตกต่างในด้านรูปทรงโค้งเว้า และรวมถึงขนาดและก็detail ข้างในด้วย ดีไซน์กันชนหน้าไม่มีความเชื่อมโยงซึ่งกันและกันเลย อาจจะเป็นเพราะว่าพวกเขาอยากจะลดข้อครหารถยนต์ไส้กรอก 3 ขนาดให้หมดไปมากกว่านี้ แต่ดีไซน์ไฟท้ายกลับดูคล้าย S-Class โฉมใหม่ค่อนข้างมาก ซึ่งจะบอกว่านี่คือสูตรสำเร็จของ C-Class ที่พยายามจะย่อส่วนของ S-Class บางอันมาย่อส่วนให้ลงตัวกับรถขนาดนี้ครับ ภายในห้องโดยสารน่าจะเป็นที่ชื่นชอบของคน Gen Z และรวมถึงเศรษฐี Gen Y ตอนปลายทั้งหลาย ด้วยการนำนวัตกรรมการออกแบบจาก S-Class โฉมใหม่มาย่อส่วน และปรับดีไซน์ของอุปกรณ์ชิ้นส่วน ให้เข้ากับขนาดและบุคลิกของตัวรถที่ดูเป็นรถวัยรุ่นมากขึ้น แต่ว่าสิ่งที่ดูแตกต่างจาก S-Class ใหม่นี้ก็คือ การเปลี่ยนดีไซน์ช่องแอร์ เปลี่ยนวัสดุตกแต่งให้เป็นแบบสีแบบด้าน เปลี่ยนดีไซน์แผงข้างประตูใหม่ นอกนั้นแลดูคล้ายกับ S-Class ใหม่ค่อนข้างมากครับ จุดเด่นของภายในห้องโดยสารก็คือ หน้าจอสัมผัสตรงกลางขนาดใหญ่ ที่ดูเป็นศูนย์รวมของหน้าจอการปรับฟังก์ชันภายในรถทุกประการรอบคัน C-Class โฉมใหม่ เริ่มปรับบุคลิก เลิกเป็นรถคุณลุง แต่ดูซิว่าจะโดนใจเศรษฐีเจนใหม่ได้หรือไม่เศรษฐีในไทยนะฮะ เพราะภายในห้องโดยสารนั้นก็ถือว่าล้ำและก็โดดเด่นออกมามากเมื่อเทียบกับคู่แข่งในคลาสนี้ รอให้มันเปิดตัวนะครับ แล้วก็รอเปิดตัวในไทยและผลิตในไทยรอได้เลย หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ